สวัสดีครับอ่าเรามาแนะนำเป็นโหมดแปลแบบเรียลไทม์นะ คือการฟังบรรยายนะ ฟังเขาพูดนะ เป็นภาษาอะไรก็ได้นะฮะที่เขาจะพูด แต่วันนี้ผมจะมาแปลไทยเป็นภาษาต่างประเทศนะฮะ เราจะแบบอ่านธรรมะให้เขาฟังนะ สมมุตินะ อ่า ลองดูโหมดเรียลไทม์กัน ให้แปลเป็นไทยเป็น อ่า ภาษาเยอรมันแล้วกันนะฮะ อ่า สมมุตินะฮะ เราพูดธรรมะให้คนเยอรมันฟัง ก็แค่กดปุ่มหนึ่งครั้งก็ให้เขาฟังได้เลยเนาะ จะเป็นฟังในหูฟังบลูทูธก็ได้ หรือว่าฟังลำโพงบลูทูธก็ได้ หรือว่าแปลลำโพงจากเครื่องแปลก็ได้นะ แค่กดปุ่มนะฮะ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ชนพาลคนไม่ดี กล่าววาจาหยาบคาย ย่อมเข้าใจว่าตนเองเป็นผู้ชนะแล้ว แต่ความอดทนอดกลั้น เป็นความชนะของบัณฑิตผู้รู้แจ้ง ผู้ใดโกรธตอบต่อบุคคลผู้โกรธ ผู้นั้นย่อมเลวกว่าผู้โกรธ เพราะการโกรธตอบผู้นั้น บุคคลผู้ไม่โกรธตอบต่อบุคคลผู้โกรธ ชื่อว่าชนะสงครามที่ชนะได้โดยยาก ผู้ใดรู้ว่าผู้อื่นโกรธ แต่เป็นผู้มีสติระงับอารมณ์ไว้ได้ ผู้นั้นเชื่อว่าประพฤติประโยชน์ของคนทั้งสองฝ่าย รักษาผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายไว้ได้ ชนทั้งหลาย ผู้ไม่ฉลาดในธรรม ย่อมเข้าใจว่าผู้นั้นเป็นคนโง่ เราก็กดหนึ่งครั้งเขาจะแปลนะฮะ
Der Buddha lehrte, dass man, wenn man einen schlechten Mann trifft, der schlechte Worte spricht,
เขาก็จะแปลให้แบบ นี้นะฮะ อ่า ใช้ง่ายนะ ฮะโหมดเรียล
versteht, dass man der Sieger ist, aber Geduld ist der Sieg eines aufgeklärten Gelehrten.
ไทม์นะฮะ นี่ฮะ เราก็เลือกภาษาที่เราจะฟังได้เลยนะฮะ ตัวนี้นะ ฮะครอบคลุม
Wer auf eine wütende Person reagiert, ist schlimmer als eine Urne.
สองร้อยประเทศทั่วโลกนะฮะ ทั้งโหมดออนไลน์แล้วก็ โหมดเรียลไทม์นะฮะ โหมดออฟไลน์ก็ มีนะฮะ
Weil die Wut auf diese Person reagiert.
อ่า ของแท้ของดีต้องแอป
Eine Person, die nicht wütend ist,
wisoodkrub เท่านั้นนะฮะ สินค้าเราให้หนึ่งปีเต็มนะฮะ
antwortet auf